ครับ สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพา คุณผู้ชมนะครับ มาดูในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับ 3.0V นะครับ 4 Wheel Drive นะครับ ปี 2010 นะครับ หรือว่า Fortuner หน้ายักษ์นะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับ มีคันเดียวในบริษัทนะครับ บอกได้เลยคันนี้นะครับ ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 575,000 บาทนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner 3.0 V 4 Wheel Drive คันนี้นะฮะตัวโฉมหน้ายักษ์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่า รถคันนี้นะฮะมีฟังก์ชันออปชันยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ คันหน้าของเขานะครับก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโคมใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ ต่ำไฟสูงอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของกระจกนี่งวงช้างนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ แล้วก็กระจังของเขาก็จะได้เป็นเอกลักษณ์ของโฉมหน้ายักษ์เลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ป้ายทะเบียนบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะ1ขอไข่สศาลา7781 กรุงเทพมหานครครับ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ มีสเกิร์ตชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า ในส่วนของด้านข้างนะครับ จะได้เป็นคิ้วล้อนะฮะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ยางก็จะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี 2017 นะครับ ลูกค้า ในส่วนของล้อนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กเมอร์คิวรีนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะครับผม ไฟเลี้ยวของเขาก็จะติดอยู่ตรงแก้มนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำด้านครับ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มีในส่วนของบันไดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า อันนี้เป็นบันไดชุดแต่งนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านเปิดด้านประตูนะครับ จะเป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับ ติดในส่วนของ กันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นของโตโยต้าแท้ๆเลยนะครับ มีในส่วนของราวหลังคานะครับ เป็นสีดำนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายของเจ้าตัวหน้าฟอร์จูเนอร์หน้ายักษ์คันนี้นะฮะจะได้เป็นไฟท้ายแบบชุดแต่งนะครับ เป็นไฟท้ายเป็นสีดำนะครับหรือสีรมควันนะคุณลูกค้านี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดูดุดันดูหล่อเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของกันชนหลังนะครับ จะได้เป็นกันชนชุดแต่งนะครับ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ ด้านหลังนะครับ คิ้วนะครับคิ้วด้านหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ คันนี้ก็จะไม่มีในส่วนของกล้องถอยหลังมานะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ กระจกด้านหลังก็ติดไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของที่ ปัดน้ำฝนนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เปิดเข้ามานะครับก็ สังเกตได้เลยภายในของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะก็จะเป็นสีครีมนะฮะหรือว่าเป็นสีเบจนะครับผมติดในส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นพรมแบบกระดุมนะครับอันนี้ เข้ารูป ตรงรุ่นเลยนะฮะของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับในส่วนของเบาะแถวที่3นะครับของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยครับที่จะแขวนด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับวิธีเอาลงนะครับหรือว่าเอาขึ้นครับนี่นะครับเราก็ปลดในส่วนของตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยลงนะครับแล้วก็ปลดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็วางลง ก็ดึงนะครับ นี่นะครับก็สามารถเปิดเบาะแถวที่3ได้แล้วนะครับคุณลูกค้าแล้วก็วิธีการพับขึ้นนะครับก็จะ กดตรงนี้นะครับพับลงนะครับแล้วก็ดึงในส่วนของ ตรงนี้นะครับดึงขึ้นเลยนะครับผม พับนี้ลงนะครับ ก็เอาตรงที่แขวนตรงนี้นะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ นี่ฮะไม่ยากนะครับคุณลูกค้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของน็อตนะครับด้านหลังครับ สังเกตได้เลยว่าไม่มีขยับแม้แต่สักตัวเดียวนะครับตัวรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตยังคงเหลืออยู่นะครับ เดิมๆนะครับรอยตรงนี้ก็ยังไม่มีแกะนะครับผมนี่นะครับ สันก็ยังเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะคุณลูกค้าซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับน็อตกันชนหลังก็ไม่มีแกะมานะครับผม นี่นะครับ ว่าจะเป็นน็อตไฟท้ายนะครับน็อตค้ำโช้คนะครับ แล้วก็ตรงฝาตะเข็บนะครับหรือว่ารอยซีลนะฮะก็ ยังคงสภาพเดิมๆครับอันนี้นะฮะ เป็นกระโปรงท้ายเดิมนะฮะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับกุญแจของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของภายในของเขาก็จะเป็นสี ครีมนะครับแล้วก็มีในส่วนของ สีไม้นะครับลายไม้ตัดเข้ามานะครับเพื่อความสวยงามของตัวรถนะครับเป็น central lock นะครับปุ่มกดกระจกก็จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับลำโพงก็จะมี6ใบนะครับมีลำโพง tweeter ด้วยนะครับ เบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะสีครีมนะครับเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับแท้ๆจากโรงงานแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่นะครับมี cruise control ด้วยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์เข้าเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะก็จะเป็นเรือนไมล์สีดำนะครับ มีไฟเป็นสีขาวแล้วก็ตัดกับเข็มเป็นสีแดงนะครับ ไมล์ของเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ ก็ วิ่งอยู่ที่ 217,000 กิโลนะฮะตรงนี้นะครับผม ไม่มีการกอใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับผม ตรงวิทยุก็จะเป็นวิทยุแบบ touch screen นะฮะมี navigator นะครับนี่นะครับ FM AM USB นะฮะ AUX นะครับ แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ มีหน้าจอดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ มี power outlet นะฮะสองช่องนะครับ มี park sensor นะครับ มีVSC นะครับผม คันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็น 4 wheel drive นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ 4 นะครับ เป็น full time นะครับผม แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาจะชมด้านหลังนะครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านแถวที่2นะครับ นี่นะครับ สภาพของเบาะนะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงานนะครับ มีสามารถนั่งได้ 3 คนนะครับ ก็มีที่พักแขนนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นที่ปรับ ความแรงลมนะครับ ช่องแอร์ก็จะมี 2 ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการพับเบาะนะครับ แถวที่ 2 ว่าจะเป็น พับยังไงนะฮะนี่นะครับ เพียงเรากดตรงด้านข้างนี่นะครับ พับลงนะครับ แล้วก็ ดึงขึ้นนะครับ คุณลูกค้า ดึงขึ้นมันจะอยู่ตรงด้านล่างนะฮะเราก็สามารถพับขึ้นแถวที่ 3 ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว พอจะพับลงฮะเพียงเรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะฮะแค่นี้เองครับไม่ยากนะครับผมนี่เดี๋ยวมาชมมันในส่วนของห้องเครื่องนะฮะของเจ้าตัว Fortuner 3.0 V 4 Wheel Drive คันนี้นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับในส่วนของห้องเครื่องของเจ้าตัว Fortuner 3.0 V คันนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่อง D4D VN Turbo นะครับความจุอยู่ที่ 3,000 นะฮะ cc นะครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกเครื่อง 1KD นะครับสภาพของห้องเครื่องโดยรวมนะครับก็ 80% นะครับคุณลูกค้าไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับหรือว่าไม่มีการสับเปลี่ยนตัวเครื่องแน่นอนนะครับ รอยในส่วนของน็อตนะครับไม่มีการขยับนะครับแม้แต่สักตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้วน็อต คานหน้านะฮะก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับมีรอยปั๊ม เลขจากโรงงานนะฮะแล้วก็หม้อน้ำก็เดิมๆนะครับผม คันนี้ได้เปลี่ยนสายพาน timing มาแล้วนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ยังคงสภาพเดิมๆนะครับเพจก็จะเป็นเพจ ปี 2010 ตรงรุ่นนะครับเดือนเมษายนนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะก็ ไม่มีการเยิ้มนะฮะรั่วของน้ำมันเครื่องเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าฝากระโปรงหน้านะครับก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับตรงนี้เป็นฝากระโปรงแท้ๆนะครับจากโรงงานนะครับผม นี่มีตรงปั๊มโตโยต้า อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถ PPV นะครับราคาเบาๆนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับกับเจ้าตัว Fortuner 3.0V 4 Wheel Drive คันนี้นะครับเป็นปี 2010 นะครับหรือว่า Fortuner หน้ายักษ์นะฮะคุณลูกค้าก่อนที่จะเป็นตัวหน้าแชมป์ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะราคานะผมย้ำอีกทีละฮะราคาเพียง 575,000 บาทนะครับคุณลูกค้าผ่อนเพียงหมื่นต้นๆนะครับนี่นะครับสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหานะครับผมขอแนะนำนะครับรีบเข้ามาได้เลยนะฮะมีคันเดียวนะครับสำหรับของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับเราเปิดทุกวันนะครับเวลา 9 โมงถึง 6 โมงนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าชมตัวรถได้นะครับหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถติดต่อ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัด ได้นะครับตรงนี้ก็ยังไงนะครับผมขอฝากตัว Toyota Fortuner 3.0V 4 Wheel Drive คันนี้ด้วยนะครับราคาย้ำอีกทีนะครับ 575,000 บาทนะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่องเพชรยนต์รถมือสองของเราด้วยนะครับอีกอย่างก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ